ค่ะท่านประธานที่เคารพคะดิฉันนางสาวธนพร สมทองแดงบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสพรรคเสรีรวมไทยได้อภิปราย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 ซึ่งมีกรอบงบประมาณเพิ่มขึ้นสูงถึง 100,000 ล้านบาท หรือคิดเป็น 3.1% นะคะท่านประธานคะการจัดสรรงบประมาณจากภาษีของพี่น้องประชาชนนั้นขอให้คำนึงถึงความคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะคะดิฉันขอกลับไปที่มาตรา 20 งบประมาณของกระทรวงมหาดไทยนะคะกราบเรียนท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยท่านเคยให้ดำริไว้ในกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของดิฉันว่าท่านมีความห่วงใยปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ท่านได้พูดไว้ชัดเจนว่าการทำโครงสร้างแข็งนั้นมิได้ตอบปัญหา ที่ถูกจุดนะคะและยังส่งผลกระทบให้ ทำลายธรรมชาติและระบบนิเวศนะคะ แล้วทำไม กรมโยธาธิการและผังเมืองจึงดื้อรั้นเสนอโครงการป้องกัน การกัดเซาะชายฝั่งขอสไลด์ด้วยค่ะ ค่ะอาจมีเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายบางส่วนแล้วนะคะท่านประธานคะหาดดวงตะวันจังหวัดระยองนะคะตั้งงบประมาณไว้17กว่าล้านบาทและยังมีงบผูกพันถึงปี 2566 78 กว่าล้านบาทนะคะขอสไลด์ต่อไปค่ะ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหา ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะคะการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุต้องถ่ายเททรายที่สะสมตัวด้านทิศตะวันตกของเขื่อนกันทรายและขึ้นเจตตี้บริเวณปากล่องน้ำมาอีกฝั่งการทำซีวอจะสร้างปัญหาต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่รู้จบนะคะขอสไลด์ต่อไปค่ะ ปากน้ำปานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ6ภาพที่โชว์มานี้นะคะ เปรียบให้นึกภาพให้พี่น้องประชาชนได้เห็นภาพว่าเป็นการแสดงเห็นถึงการแก้ปัญหาตั้งแต่ชาติที่แล้วชาตินี้และชาติหน้านะคะท่านประธานคะตั้งงบประมาณไว้ปี 64 เนี่ย29 กว่าล้านบาทมีงบผูกพันอีก100กว่าล้านบาทนะคะซึ่งเป็นการแก้ปัญหาไม่ตอบโจทย์ของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนขอสไลด์ต่อไปนะคะ ค่ะทำของเก่ายังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะยังจะทำของใหม่อีกหรือเป็นการใช้งบประมาณที่ไร้ประสิทธิภาพนะคะขอสไลด์ต่อไปนะคะ ค่ะบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะตั้งงบประมาณไว้15 ล้านกว่าบาทงบผูกพันเช่นกันค่ะถึงปี 66 79 ล้านกว่าบาทนะคะขอสไลด์ต่อไปค่ะ ค่ะ ที่บางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี้เป็นหาดสมดุลไม่มีการกัดเซาะที่อ้างว่าการกัดเซาะจากพายุปาบึกนั้นเป็นการกัดเซาะชั่วคราวและปัจจุบันได้กลับเข้าสู่สมดุลแล้วท่านประธานคะ ธรรมชาติเนี่ยจะคืนความสมดุลให้ตัวเขาเองนะคะขอสไลด์ต่อไปค่ะ สไลด์สุดท้ายนะคะเวลาน้อยท่านประธานคะบ้านทุ่งเปลวหาดสำวาน จังหวัดตรังซึ่งเป็น จังหวัดของท่านประธานชวนนะคะอยากให้ท่านประธานชวนได้ รับรู้รับทราบนะคะว่างบประมาณของปี 64 นะคะ หาดสำราญจังหวัดตรังนั้นเนี่ยตั้งไว้30กว่าล้านบาทเป็นงบผูกพันเช่นกันค่ะถึงปี 64 เนี่ยสูงถึง60ล้านบาทนะคะขอสไลด์ต่อไปนะคะ หาดสำราญนั้นเป็นพื้นที่ไม่มีการกัดเซาะชายฝั่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสวนไม่มีความจำเป็นที่ใช้งบประมาณมหาศาลไปสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพังนะคะฝากท่านประธานชวนนะคะถ้าขับรถผ่านไปช่วยพิจารณาด้วยนะคะท่านประธานคะรัฐเนี่ยขาดการบูรณาการเผาผลาญภาษีพี่น้องประชาชนใช้งบประมาณอย่างไร้ประสิทธิภาพและซ้ำเติมธรรมชาติการแก้ไขปัญหาอย่างนี้จะมีผลกระทบบานปลายและไม่รู้จบขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะไปศึกษาอย่างรอบคอบและรอบด้านดิฉันศึกษามามีหลายวิธี ที่จะประหยัดงบประมาณที่มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนดิฉันจึงขอตัดทั้ง4โครงการของกรมโยธาธิการนั้นออกไปและปรับลด งบประมาณของกระทรวงมหาดไทย 20% ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม